เช็คด่วนค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนบนของไทยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนภาคใต้ประกาศพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนัก บริเวณเหนืออีสานกลางตะวันออกพบกลุ่มฝน ฝนตกหนักลมกระโชกแรง ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย สภาพอากาศจะเป็นเช่นไรจะมีฝนมากน้อยขนาดไหนพื้นที่ใดฝนมากที่สุดติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ประเทศไทยตอนบนมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุม วันนี้เกิดกลุ่มเมฆฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายพื้นที่ ปกคลุมเกือบทุกอำเภอ และบริเวณประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ค่ำคืนวันนี้จะมีพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณ 3 จังหวัด ภาคใต้ตอนล่าง ประกาศพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ในวันนี้ช่วงเย็นจนถึงค่ำ ส่วนตอนบนของไทยมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมคาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ที่ภาคเหนือมีกลุ่มฝนมากที่สุดเริ่มตั้งแต่จังหวัดเชียงรายตอนล่าง ในอำเภอพาน อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย จะมีฝนเกิดขึ้น และคาดว่าในอำเภอป่าแดด อำเภอพาน อำเภอเทิง อำเภอแม่ลาว มีฝนตกไปด้วยค่ะในจังหวัดเชียงใหม่พบกลุ่มฝนตั้งแต่เชียงดาว เสมิง อำเภอพร้าว แม่แตง แม่ริม สันทราย ดอยสะเก็ด ฝนยิ่งตกหนักถึงหนักมากที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง ดอยสะเก็ด แม่ออน ดอยเต่า ดอยหล่อ แม่วาง จอมทอง อำเภอฮอด จนถึงอมก๋อย จะมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะในจังหวัดลำพูน พบกลุ่มฝนตกหนักตอนบนของลำพูน คืออำเภอแม่ทิ อำเภอเมืองลำพูน อำเภอแม่ทา ส่วนเวียงหนองล่อง ป่าซาง บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้ มีกลุ่มฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดลำปาง พบกลุ่มฝนตกหนักที่อำเภอเมืองลำปาง อำเภอห้างฉัตร เกาะคา แม่ทะ เสริมงาม สบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริกตอนบนของจังหวัดลำปางมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตั้งแต่แม่เมาะ อำเภองาว แจ้ห่ม เมืองปาน และอำเภอวังเหนือ ส่วนจังหวัดพะเยามีเมฆฝนปกคลุมเป็นพื้นที่สีแดง ส่วนใหญ่ตอนล่างของจังหวัดพะเยา ได้แก่อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน ดอกคำใต้ อำเภอเมืองพะเยา ส่วนตอนบนอาจมีท้องฟ้าโปร่งบางพื้นที่ อำเภอแม่ใจมีฝนเล็กน้อยใกล้กับจังหวัดเชียงราย พื้นที่สีแดงพื้นที่ถัดจากจังหวัดพะเยาคือจังหวัดน่าน พบกลุ่มฝนบริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดน่าน ตั้งแต่อำเภอสองแควเชียงกลาง อำเภอปัวท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน สันติสุขภูเพียง บ้านหลวง เวียงสา นาน้อย และนาหมื่น ส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ฝั่งตะวันตก มีกลุ่มฝนปกคลุม มีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งจังหวัดแพร่ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแพร่เริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองแพร่ ร้องกวาง อำเภอสอง อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย สูงเม่น วังชิ้น โดยฝนหนักที่สุดจะอยู่ที่เด่นชัย อำเภอเมืองแพร่ อำเภอลอง จังหวัดอุตรดิตถ์พบกลุ่มฝนเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตั้งแต่ตอนบนของอุตรดิตถ์ อำเภอบ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด ฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงตกหนัก ได้แก่อำเภอท่าปลา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ทองแสนขัน ส่วนที่ลับแล อำเภอตรอนและพิชัย จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ จังหวัดสุโขทัยพบกลุ่มฝนตกหนักที่ศรีนครสวรรคโลก อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ คีรีมาศ ส่วนอำเภอศรีสัชนาลัย ศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยม บ้านด่านลันหอย จะมีฝนเล็กน้อย และด้านหน้าเทือกเขาพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดตาก ปกคลุมกันตั้งแต่อำเภอแม่ระมาด อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก อำเภอเมืองตาก แม่สอด อำเภอวังเจ้า อำเภอพบพระ อำเภออุ้มผาง จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ฝนปกคลุมทั้งจังหวัด เป็นพื้นที่สีแดง อาจมีฝนตกลมกระโชกแรงในค่ำคืนวันนี้ทุกอำเภอ พรานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม ไทรทองวัฒนา บึงสามัคคี คลองขลุง อำเภอเมืองกำแพงเพชร โกสัมพีนคร คลองลาน ปางศิลาทอง ขานุวรลักษบุรี ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือในจังหวัดพิษณุโลกและพิจิตรจะมีฝนตกหนักบางแห่ง พิษณุโลกฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักที่พรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก บางระกำ ส่วนอำเภอชาติตระการ นครไทย วังทอง บางกระทุ่ม เนินมะปราง วัดโบสถ์ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ฝนตกบางเบาจะอยู่ที่เนินมะปราง นครไทยและวังทอง พิจิตรฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักที่วชิระบารมี สามง่าม โพประทับช้าง บึงนาราง ส่วนฝนเล็กน้อยจะอยู่ที่ตะพานหินทับคล้อ สากเหล็ก วังไซพูน บริเวณอำเภอบางมูลนาก ดงเจริญ โพทะเลยังมีท้องฟ้าครึ้มๆค่ะ ฝนตกหนักในจังหวัดเพชรบูรณ์ และคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองด้วย ตั้งแต่อำเภอหล่มสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่ลมเก่า น้ำหนาวค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่สีแดงเข้มมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ เริ่มตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี กาฬสินธุ์มหาสารคาม สกลนคร นครราชสีมา ชัยภูมิ ส่วนตอนบนในจังหวัดเลยจะมีฝนเล็กน้อย และฝนตกหนักจะมีได้บางแห่งเนื่องจากในสปป.ลาวเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก อำเภอเชียงคาน อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยมีฝนตกหนักบางแห่ง และอำเภอเมืองเลย ส่วนที่วังสะพุง อำเภอนาแห้วด่านซ้าย ภูเรือ ภูหลวง ภูกระดึง จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง พื้นที่สีแดงเข้มที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ บริเวณขอนแก่นพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ภูผาม่าน สีชมพู ชุมแพเวียงเก่า หนองนาคำ ภูเวียง หนองเรือ ชัยภูมิ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่ภูเขียว บ้านแท่น แก้งคล้อ เกษตรสมบูรณ์ คอนสาร หนองบัวแดง ฝนตกหนักพื้นที่สีแดงเข้มกันเลยค่ะ และอำเภอเมืองชัยภูมิ บ้านเข้า เนินสง่า จัตุรัส บำเหน็จนรงค์ ซับใหญ่ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนที่เทพสถิต ภักดีชุมพล จะมีฝนตกหนัก บางแห่งจะมีท้องฟ้าครึ้มๆค่ะ จังหวัดนครราชสีมาพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ตอนบนของจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่อำเภอบัวใหญ่ แก้งสนามนาง บ้านเหลื่อม ศรีดา บัวลาย อำเภอคง อำเภอโนนแดง อำเภอพิมาย ส่วนที่อำเภอประทาย เมืองยาง ลำทะเมนชัย ชุมพวง บางพื้นที่จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ที่พระทองคำจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจนถึงด่านขุนทด พื้นที่สีแดงเข้มเลยค่ะ ตอนล่างในจังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนตกได้เล็กน้อย ปากช่องมีฝนบางเบาค่ะ โชคชัย ปักธงชัย วังน้ำเขียว คอนบุรี หนองบุญมาก มีฝนบางแห่งได้เท่านั้นค่ะ ท้องฟ้าครึ้มๆอาจเกิดฝนปรอยบริเวณตอนล่างของนครราชสีมารวมทั้งอำเภอเมืองนครราชสีมา ส่วนสีคิ้วท้องฟ้ายังโปร่ง ปากช่องฝั่งตะวันออกท้องฟ้ายังโปร่งค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์พบกลุ่มฝนเล็กน้อยที่สตึก คูเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสังพลับพลาชัย ส่วนนางรองละหารทรายบ้านกรวด ปะคำ จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดสุรินทร์ตอนล่างใกล้กับกัมพูชามีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะเขตติดกับกัมพูชาตั้งแต่พนมดงรักกับเชิง บัวเชษสังขะปราสาท ลำดวน ตอนบนของจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่อำเภอเมืองสุรินทร์ ศรีขอรภูมิ สำโรงทาบ เข้าสินริน จอมพระสนม โนนนาราย รัตนบุรี ท่าตูม จนถึงชุมพลบุรี จะมีฝนตกบางพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ศรีสะเกษมีพื้นที่สีแดงใกล้กับกัมพูชามากที่สุด และฝั่งตะวันตกของศรีสะเกษตั้งแต่ยางชุมน้อย โพสีสุวรรณ บึงบูร อำเภอเมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัย อำเภอห้วยทับทัน ปรางกู่ ขุขันธ์ ขุนหาญ กันทรลักษ์ เบญจรักษ์ พายุ ไพรบึง ศรีรัตนะ น้ำเกลี้ยง โนนคูน มีฝนตกหนัก ส่วนที่อำเภอเมืองศรีสะเกษบางพื้นที่จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ โดยเฉพาะตอนบนใกล้กับยางชุมน้อย ส่วนกันทรารมมีท้องฟ้าโปร่งบางแห่งค่ะ ฝนปลอยเกิดขึ้นที่กันทรารม จังหวัดอุบลราชธานีพบกลุ่มฝนที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี วารินชำราบ สำโรง นาเยีย เดชอุดม ทุ่งศรีอุดม น้ำขุ่น น้ำยืน นาจรวย บุญทลิก สิรินธร บริเวณดังกล่าวเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนที่พิบูลมังสาหาร จะมีฝนตกหนัก ฝนเล็กน้อยจะอยู่ที่ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม ตาลสุม ดอนมดแดง เหล่าเสือโก้ก ม่วง 30 ค่ะ ตอนบนตั้งแต่อำเภอตระการพืชผลขึ้นไปยังไม่พบกลุ่มฝนบริเวณดังกล่าวค่ะ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มบริเวณตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่นแทบทุกอำเภอ พื้นที่ตั้งแต่อำเภอเมืองขอนแก่นจะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางตั้งแต่อำเภอชุมแพไปจนถึงฝั่งตะวันตกนั้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ฝั่งตะวันออกของจังหวัดขอนแก่นมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เขาสวนกวางอุบลรัตน์ น้ำพอง บ้านฝาง พระยืน บ้านแฮด มัญจาคีรี ส่วนที่โคกโพชัย ชนบท โนนศิลา บ้านไผ่ แวงใหญ่ แวงน้อย และอำเภอพล คาดว่าจะมีฝนตกหนักเพราะใกล้กับชัยภูมิและนครราชสีมาค่ะ อำเภอกุดรัง มหาสารคาม โกสุมพิสัย อำเภอเมืองมหาสารคาม บรบือ นาเชือก มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ส่วนตอนบนของมหาสารคามได้แก่ชื่นชมเชียงยืนนั้นอาจมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีกลุ่มฝนตั้งแต่อำเภอเมืองอุดรธานี หนองหาน พิบูลรักษ์ ทุ่งฝน ประจักษ์ศิลปาคม หนองแสง กุมภวาปี โนนสะอาด กู่แก้ว ชัยวาน ศรีธาตุ วังสามหมอ บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่วังสามหมอค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์พบกลุ่มฝนตกหนักที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ สหัสขันธ์ สามชัย คำม่วง สมเด็จ ท่าคันโท หนองกรุงศรี ห้วยพึ่ง นามน ดอนจาน ส่วนกุชินารายเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสกลนครฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นที่อำเภอวานรนิวาส คำตากล้า บ้านม่วง เจริญศิลป์ สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พันนานิคม พังโคน นิคมน้ำอูน กุดบาก และภูพาน ส่วนที่อำเภอเมืองสกลนคร กุสุมาน โพนนาแก้ว โคกศรีสุพรรณ และเต่างอยนั้นจะเป็นฝนบางๆเบาๆ บางพื้นที่จะไม่มีฝนเกิดขึ้นเลยค่ะ บึงกาฬอำเภอพรเจริญมีฝนเล็กน้อย ดอนดู่มีฝนเล็กน้อย นครพนมศรีสงครามนาทมนาว่ามีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดหนองคายมีฝนได้บางแห่งโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของจังหวัดหนองคายค่ะ ได้แก่อำเภอเมืองหนองคาย โพนพิสัย เฝ้าไร่ รัตนวาปี จังหวัดบึงกาฬมีฝนได้บางๆเบาๆที่อำเภอพรเจริญและเซกา ส่วนโซ่พิสัยมีฝนเล็กน้อยตอนบนฝนน้อยค่ะ นครพนมมีฝนได้เพียงบางเบาเท่านั้นค่ะ ฝั่งตะวันตก นาทมศรีสงครามนาว่า บ้านแพง จังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหารท้องฟ้าโปร่งร้อยเอ็ดมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอโพชัยร้อยเอ็ดยะโสธรมุกดาหาร กุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ท้องฟ้าโปร่ง และนครพนมค่ะ อำนาจเจริญท้องฟ้าโปร่ง ส่วนอุบลราชธานีตอนล่างมีฝนเพิ่มศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ใกล้กับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดสอบจึงเกิดฝนขึ้นค่ะ นครราชสีมาชัยภูมิวันนี้ฝนตกมากที่สุดคือชัยภูมิ นครราชสีมาตอนบนคือบัวใหญ่ประทายอำเภอคงพระทองคำค่ะ ส่วนภาคกลาง กลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในจังหวัดนครสวรรค์คืออำเภอเมืองนครสวรรค์ชุมแสง หนองบัวโกรกพระ ท่าตะโก จังหวัดอุทัยธานีอำเภอเมืองอุทัยธานีหนองขาอย่างทับทันหนองฉาง ฝนจะตกหนักและพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านไร่ ลานสักฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะในเขตป่าสงวนค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี สังขบุรี ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ อำเภอสังขบุรี ทองผาภูมิ และไซโยกจะมีฝนตกหนัก ส่วนฝนเล็กน้อยบางเบาจะอยู่ที่ศรีสวัสดิ์ บ่อพลอย อำเภอเมืองกาญจนบุรีวันนี้ท้องฟ้าโปร่ง แต่ที่ท่ามะกามีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ค่ะ จังหวัดราชบุรีโพธารามบ้านโป่งจอมบึง สวนผึ้งบ้านคา ปากท่อมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนที่สมุทรสงครามมีฝนเล็กน้อย จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐมมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออก กลุ่มฝนที่ปกคลุมในจังหวัดนครนายก ตั้งแต่อำเภอบ้านนา อำเภอเมืองนครนายก ปากพลี องครักษ์ วันนี้มีฝนปกคลุมเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนที่ปราจีนบุรีมีฝนตกหนักค่ะ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของปราจีนบุรี ได้แก่อำเภอนาดี ประจันตคาม กบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ จังหวัดสระแก้วพบกลุ่มฝนกันเล็กน้อย ฝั่งตะวันตกค่ะ ที่อำเภอเมืองสระแก้ว ส่วนวัฒนานคร ตาพระยา บ้านโคก อรัญญประเทศ จนถึงคลองหาด ฝนตกหนักถึงหนักมากเนื่องจากปอยเปต กัมพูชามีฝนตกหนักจนถึงศรีโสพล จันทบุรีมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่สอยดาว โป่งน้ำร้อนฝั่งตะวันตก อำเภอมะขาม อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชกูฏ อำเภอขลุง จังหวัดตราดฝนตกหนักที่บ่อไร่ เขาสมิง คลองใหญ่ ส่วนที่เมืองตราดแหลมงอบเป็นฝนบางเบาค่ะ จังหวัดระยองมีฝนตกหนักที่วังจันทร์ เขาชะเมาและอำเภอแกลง จังหวัดชลบุรีมีฝนตอนบนของจังหวัดชลบุรีได้แก่อำเภอพานทอง พนัสนิคม เกาะจันทร์ บ้านบึง อำเภอเมืองชลบุรี ส่วนตอนล่าง อำเภอศรีราชา บางละมุง ท้องฟ้าโปร่งค่ะ ภาคใต้ เพชรบุรี มีฝนตกหนักด้านฝั่งตะวันตกของเพชรบุรีใกล้กับประเทศเมียนมา ได้แก่อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอแก่งกระจาน ส่วนประจวบคีรีขันธ์วันนี้ท้องฟ้าโปร่ง จังหวัดชุมพรมีฝนปลอยเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอปะทิวจนถึงอำเภอหลังสวน อำเภอละแม จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีท้องฟ้ามืดครึ้มและมีฝนปลอย เช่นอำเภอพนมทวนและอำเภออื่นๆจะเป็นฝนปลอยเล็กน้อย ฝนบางเบา จังหวัดภูเก็ตฝนเริ่มลดลง พังงาฝนเริ่มลดลงค่ำวันนี้ จังหวัดกระบี่มีฝนตกเล็กน้อย ที่บริเวณใกล้กับชายฝั่งค่ะ ในจังหวัดกระบี่เช่นอำเภอเกาะลันตา คลองท่อม จังหวัดตรังมีฝนเล็กน้อยที่ปะเหลียน หาดสำราญ ย่านตาขาว ส่วนจังหวัดสตูลมีเมฆครึ้มค่ะ จังหวัดพัทลุงมีฝนเล็กน้อยที่บางแก้ว ฝั่งตะวันตก ป่าบอน และตะโหมด จังหวัดสงขลาด้านหน้าเทือกเขา มีฝนเล็กน้อยที่นาทวี สะบ้าย้อยค่ะ พื้นที่อื่นๆจะเป็นเมฆครึ้ม ส่วนจังหวัดยะลามีฝนตกตั้งแต่อำเภอเมืองยะลารามันยะหา กาบังกลงปีนัง ฝนตกหนักจะอยู่ที่บันนังสตาทานโตและเบตง ขอให้พี่น้องบริเวณภาคใต้อำเภอเบตงเฝ้าระวังฝนตกน้ำท่วมด้วยค่ะ จังหวัดนราธิวาสตั้งแต่อำเภอยี่งอบาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาสจนถึงตากใบเป็นฝนเล็กน้อย ฝนตกหนักอยู่ฝั่งตะวันตก สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอแว้ง สุขีรินจะแนะ ศรีสาคร ระแงะ รือเสาะ ขอให้พี่น้องภาคใต้ จังหวัดนราธิวาสและยะลาเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ ภาพเมฆดาวเทียมยังปรากฏกลุ่มฝนปกคลุมเนื่องจากบริเวณทะเลอันดามันคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมใกล้กับหัวเกาะสุมาตราค่ะทำให้มีความชื้นมากที่สุดในวันนี้ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแผ่นดินไหวในวันนี้ในประเทศเมียนมาห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ประมาณ 170 กิโลเมตร วันนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ได้รับผลกระทบ ลักษณะอากาศของแต่ละภาคยังมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30% ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22 ไปจนถึง 25 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าพรุ่งนี้เหตุที่อากาศเย็นเพราะมีฝนปกคลุมค่ะฝนตกช่วงเช้าและช่วงดึกด้วยอุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวัน 34-38 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่20% ของพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษส่วนพื้นที่อื่นๆก็เริ่มมีฝนกระจายตัวไปปกคลุมแล้วค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าพรุ่งนี้ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 35 ไปจนถึง 38 องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า และช่วงกลางวันประมาณ 34-37 องศาเซลเซียส โดยลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ในขณะนี้พื้นที่สีแดงฝนตกหนักจะอยู่ที่จังหวัดตราด จันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-32 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ตั้งแต่ช่วงบ่ายมาจนถึงช่วงปัจจุบันคือช่วงค่ำยังมีฝนปรอยเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการค่ะ มีลมกระโชกแรงได้บางแห่งในวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-35 องศาเซลเซียส โดยลมใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้หอบนำความชื้นจากอ่าวเบงกอลและบริเวณที่เกิดหย่อมความกดอากาศต่ำฝั่งตะวันตกของไทยเข้ามาปกคลุมพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออกซึ่งนำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมจึงทำให้เกิดความชื้นช่วงนี้เกิดฝนได้อย่างต่อเนื่อง ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นขั้วโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมที่บริเวณเกาะสุมาตราภาคใต้จึงทำให้ช่วงค่ำคืนฝนน้อยและท้องฟ้าโปร่งที่ภาคใต้ค่ะส่วนช่วงกลางวันจะมีแนวปะทะอากาศจึงเกิดฝนทั้งลมฝ่ายตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกพัดสอบที่ภาคใต้ค่ะวันนี้ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขาช่วงเย็นจนถึงค่ำประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกลุ่มฝนที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงส่วนจังหวัดเชียงใหม่มีกลุ่มฝนเล็กน้อยบางๆเบาๆในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะ จังหวัดน่านพบกลุ่มฝนที่อำเภอเมืองน่านอำเภอปัวอำเภอเวียงสาอำเภอแม่จริมนาน้อยอำเภอนาหมื่นส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนบางๆเบาๆที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยศรีสัชนาลัยศรีสำโรงจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคเหนือตอนล่างท้องฟ้าโปร่งในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะบริเวณภาคเหนือช่วงเช้าวันที่ 17 เมษายนจะมีท้องฟ้าโปร่งและคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบนด้วยส่วนช่วงกลางวันจะมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมที่ภาคเหนือบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 17 จะเกิดฝนได้เล็กน้อยที่ขุนยวมแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอแม่แจ่มอำเภอเสมิงอำเภอเมืองเชียงใหม่แม่วาง อำเภอเชียงดาวปางห้วยไร่อำเภอพร้าว จังหวัดพะเยาอำเภอเมืองพะเยาแม่ใจอำเภอปงเชียงคำ จังหวัดน่านอำเภอปัวทุ่งช้างบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติภาคเหนือตอนล่างอำเภอแม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดตากกำแพงเพชรอำเภอโกสัมพีนครคลองลานพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรมีฝนเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคเหนือฝนอาจเริ่มลดน้อยลงวันที่ 17 ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำวันนี้จะมีฝนปกคลุมบางพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายเฉลิมพระเกียรติโนนสูงโนนไทยอำเภอเมืองอำเภอจักราชอำเภอหนองบุญมากโชคชัยปักธงชัยสูงเนินสีคิ้วบริเวณดังกล่าวค่ำคืนวันนี้ 19 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่โนนสูงพิมายอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ำคืนวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นที่คูเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประโคนชัยพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนตกหนักประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปฝั่งตะวันตกของบุรีรัมย์ตั้งแต่อำเภอคูเมืองลำปลายมาศหนองหงส์ชำนิหนองกี่โนนสุวรรณนางรองประคำโนนดินแดงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ละหารทรายเฉลิมพระเกียรติชำนิส่วนฝั่งตะวันออกมีฝนน้อยค่ะฝนบางเบาที่สตึกแคนดงบ้านด่านห้วยราชกระสังพระพลาชัยบ้านกรวดประโคนชัยค่ะ จังหวัดสุรินทร์คาดว่าจะมีฝนกันบางๆเบาๆตั้งแต่อำเภอเมืองสุรินทร์ ปราสาทพนมดงรักกับเชิงสังขะและบัวเชษค่ำคืนวันนี้ เพราะช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นมีฝนเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ มหาสารคามจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่จังหวัดมหาสารคาม ได้แก่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ยางศรีสุราษฎร์ นาดูน จังหวัดศรีสะเกษพบกลุ่มฝนฝั่งตะวันตกของจังหวัดศรีสะเกษได้เล็กน้อยค่ะ ได้แก่อำเภอบึงบูร โพศรีสุวรรณ เมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัย ห้วยทับทัน วังหิน ปรางกู่ ขุขันธ์ ภูสิงห์ ไพรบึง ศรีรัตนพยุ และขุนหาญค่ะ เป็นฝนบางๆเบาๆ รวมทั้งอำเภอเมืองศรีสะเกษ ยโสธรมีฝนบางๆเบาๆที่ป่าติ้ว วันนี้จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด ไปจนถึงตอนบนฝนน้อยค่ะ ช่วงประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงประมาณ 1 นาฬิกาฝนจะเริ่มลดน้อยลง หลังจากนั้นท้องฟ้าจะโปร่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ 17 จะมีฝนเกิดขึ้นได้บางๆเบาๆในจังหวัดเลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี และหนองคาย สปป.ลาว กรุงเวียงจันทน์ และไซยบุรีจะมีฝนตกหนักวันพรุ่งนี้ ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ เข้าสู่เวลาประมาณ 21 นาฬิกาอาจมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อย เข้ามาปกคลุมในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นฝนปรอย ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม พิบูลมังสาหาร บุญทริก เดชอุดม สำโรง อำเภอเมืองอุบลราชธานี ฝนจะตกในระยะเวลาสั้นๆ ช่วงค่ำคืนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกาท้องฟ้าจะเริ่มโปร่งยกเว้นใกล้กับแนวชายฝั่งอาจมีฝนปรอย สมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรี สมุทรสาคร หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 17 จะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาในจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี และราชบุรีค่ะ ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 17 ภาคกลางจะมีฝนไปจนถึงประมาณ 18 นาฬิกาหลังจากนั้นฝนจะลดลง ภาคตะวันออก เย็นวันนี้จะมีฝนตกลมกระโชกแรงบางแห่ง ช่วงประมาณ 19 นาฬิกาพบกลุ่มฝนอาจตกบางๆเบาๆ ที่อำเภอแกลง วังจันทร์ จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี นายายอาม แก่งหางแมว ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอมะขาม อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอขลุง ส่วนจังหวัดตราดมีฝนบางเบาที่บ่อไร่เขาสมิง อำเภอเมืองตราด แหลมงอบค่ะ ภาคตะวันออกช่วงดึกประมาณ 23 นาฬิกาเป็นต้นไปท้องฟ้าจะโปร่งปริมาณฝนจะลดลงเข้าสู่วันที่ 17 ช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมที่จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดใกล้กับแนวชายฝั่ง แต่เป็นฝนบางเบาค่ะ ภาคใต้ในช่วงประมาณ 20 นาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนบางเบาในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ใกล้กับแนวชายฝั่ง เป็นฝนบางๆเบาๆหรือเป็นเมฆครึ้มได้เท่านั้นค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 17 ฝนบริเวณภาคใต้จะลดลงเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนอง เริ่มตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปฝนตกหนัก เริ่มตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงนราธิวาส โดยพื้นที่สีแดงสีเหลืองจะอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นฝนปานกลางปกคลุมกันทุกอำเภอ ในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคใต้ค่ะ วันที่ 18 เมษายน บริเวณตอนบนของไทยจะมีอากาศร้อนเนื่องจากมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนไอโซบาร์ที่ 1010 พาดผ่านเป็นร้อนชื้น หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 18 จะมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขา ทั้งบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก และภาคใต้ ส่วนภาคตะวันออกฝนจะลดลงในวันที่ 18 ค่ะ วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป ยังมีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่งแต่เป็นฝนเล็กน้อยทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ เน้นช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าวตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไปและฝนจะลดลง มีฝนฟ้าคะนองได้เพียงบางแห่ง เป็นพื้นที่แคบๆเท่านั้นค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนจะลดลงต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ 27 เมษายน ส่วนวันที่ 28 ไปจนถึง 30 เมษายน ฝนจะกลับมาตกใหม่อีกครั้ง จากมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมอีกครั้งค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ